ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง เอส เอช Car Review ของผมวันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับเรื่องที่แตกต่างออกไปนิดหน่อยครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของรถซูเปอร์คาร์หรือเครื่องยนต์แรงๆอย่างที่เราคุ้นเคยกันแต่เป็นเรื่องของ พลัง ในระดับที่ใหญ่กว่านั้นพลังที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เพราะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องใหญ่ ขีปนาวุธของประเทศไทยที่ถูกเปิดโปง สมรรถนะลับและราคาจริงในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ถูกเปิดเผยแล้วครับ ฟังดูเหมือนหนังแอคชั่นใช่ไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงประเทศไทยของเรากำลังเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารอย่างต่อเนื่องมาหลายปี และปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองคือช่วงเวลาที่ความลับหลายอย่างเริ่มถูกเปิดเผย สิ่งที่เรารู้ในตอนนี้น่าทึ่งมาก ทั้งระบบขีปนาวุธที่ทันสมัยขึ้น ความแม่นยำที่สูงขึ้นการตอบสนองที่รวดเร็วขึ้นรวมถึงระบบการยิงที่สามารถปรับให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธของไทยถือว่าเป็นความลับระดับสูง เราเคยได้ยินแค่ชื่อระบบบางอย่าง เช่นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ซี แปดศูนย์สอง จากจีน หรือระบบฮาพูนจากสหรัฐแต่เบื้องหลังนั้นไทยได้พัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง มีการวิจัยทดลองและผลิตภายในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานและข้อมูลใหม่ที่หลุดออกมา เผยให้เห็นว่าประเทศไทยมีขีปนาวุธที่พัฒนาไปอีกขั้นไม่ใช่แค่ซื้อมาใช้แต่ปรับให้เหมาะกับภูมิประเทศภูมิอากาศและยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยโดยเฉพาะ สิ่งที่น่าสนใจคือระบบเหล่านี้ถูกติดตั้งบนยานพาหนะที่ผลิตในประเทศ เพื่อให้เคลื่อนที่ได้เร็วและพร้อมใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธของไทยไม่ได้เป็นแค่ระบบป้องกันคงที่อีกต่อไป แต่เป็นอาวุธเชิงยุทธวิธีที่สามารถเคลื่อนย้ายและยิงได้ทุกที่ มาดูกันที่สมรรถนะกันก่อนครับหนึ่งในระบบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือขีปนาวุธพื้นสู่พื้นรุ่นใหม่ของไทย ที่มีระยะยิงเกินกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีที่ใช้ทั้งเรดาร์และดาวเทียมร่วมกัน เพื่อเพิ่มความแม่นยำสูงสุด ถ้าเทียบกันง่ายๆ คือมันสามารถครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งอ่าวไทยได้เลย หรือแม้แต่ถึงแนวชายแดนรอบประเทศก็ยังอยู่ในระยะยิง ความแม่นยำของขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ก็น่าทึ่งมากว่ากันว่ามีค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยไม่เกิน ยี่สิบ เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธจากประเทศมหาอำนาจ เช่นจีนหรือสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ในด้านความเร็วขีปนาวุธรุ่นใหม่สามารถทำความเร็วได้ถึงระดับแมคสามถึงแมคสี่หรือประมาณ สามถึงสี่ เท่าของความเร็วเสียง ซึ่งหมายความว่าเมื่อยิงออกไปมันสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ภายในไม่กี่นาที ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะมีเวลาตอบโต้ได้ทัน และเมื่อรวมเข้ากับระบบยิงเคลื่อนที่แบบลับตาเรดาร์มันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังและยากจะป้องกันได้ ส่วนที่ถือว่า ลับ ที่สุดคือการที่ประเทศไทยกำลังพัฒนา ขีปนาวุธอเนกประสงค์ หมายความว่าขีปนาวุธลูกเดียวกันสามารถต่อรับใช้ได้หลายภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นต่อต้านเรือต่อต้านเป้าหมายภาคพื้นดินหรือแม้แต่ต่อต้านเรดาร์ระบบแบบนี้ให้ความยืดหยุ่นสูงประหยัดงบประมาณและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการผสานเทคโนโลยีโดรนเข้ากับระบบขีปนาวุธ โดรนสามารถบินตรวจจับเป้าหมายและส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์กลับไปยังศูนย์ควบคุมขีปนาวุธ ทำให้สามารถสั่งยิงได้ทันทีความสามารถแบบนี้มักพบได้ในประเทศที่มีกองทัพชั้นนำเท่านั้น แต่ตอนนี้ประเทศไทยเริ่มมีแล้วครับ มาถึงเรื่องราคากันบ้างเพราะในช่อง เอส เอช Car Review เราให้ความสำคัญทั้ง สมรรถนะ และความคุ้มค่า จากข้อมูลล่าสุดขีปนาวุธที่ผลิตในประเทศไทยมีต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่าระบบนำเข้าถึงครึ่งหนึ่ง แต่สมรรถนะใกล้เคียงกันมาก ในขณะที่ระบบขนาดใหญ่เช่นฮาพูนหรือ ซี แปดศูนย์สอง รวมทั้งสถานีควบคุมและยานยิงราคาทั้งชุดอยู่ที่ราว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งยังคงถูกกว่าราคาซื้อจากต่างประเทศเกือบ สอง เท่า เหตุผลก็เพราะไทยสามารถผลิตและบำรุงรักษาได้เองภายในประเทศ ไม่ต้องพึ่งการนำเข้าเต็มรูปแบบ แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องราคา มันคือ อิสรภาพทางการทหาร การที่ไทยสามารถผลิตและดูแลระบบขีปนาวุธได้เอง หมายถึงเราจะไม่ต้องพึ่งพาประเทศอื่นมากเกินไป หากเกิดวิกฤตระหว่างประเทศไทยก็ยังคงป้องกันตัวเองได้โดยไม่ต้องรอใคร อีกระบบที่ถูกพูดถึงมากคือชุดจรวด ดับเบิลยู เอส Series ซึ่งเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ของไทย พัฒนาต่อยอดจากของจีนรุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเต็มรูปแบบ และมีข่าวลือว่ากำลังทดสอบรุ่นที่สามารถปรับวิถีกลางอากาศได้ด้วย เอ ไอ ถ้าเป็นจริงนี่จะเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีจรวดไทยเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกหันมามองคือข่าวลือเรื่อง ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือ Hypersonic Missile ของไทยแม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานว่ากำลังทดสอบชิ้นส่วนต้นแบบที่ทำความเร็วได้ถึงแมคห้าหรือ ห้า เท่าของเสียงซึ่งเร็วกว่าระบบป้องกันส่วนใหญ่ในภูมิภาค ถ้าเป็นจริงไทยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่มีศักยภาพด้านนี้ แน่นอนว่ายังมีคนสงสัยว่าข้อมูลที่ออกมาอาจเกินจริง แต่ถึงจะเป็นตัวเลขอนุรักษ์นิยมก็ตาม ระบบขีปนาวุธของไทยในตอนนี้ก็ถือว่าก้าวกระโดดจาก สิบ ปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด ในแง่ยุทธศาสตร์ไทยตั้งอยู่ในจุดศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบขีปนาวุธเหล่านี้ช่วยให้ประเทศไทยสามารถป้องกันได้ทั่วทุกทิศ ตั้งแต่ทะเลอันดามันไปจนถึงอ่าวไทย จากชายแดนพม่าไปจนถึงลาวและกัมพูชา ความสามารถแบบนี้สร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นได้อย่างมาก หากมองในแง่ความคุ้มค่าไทยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากเพราะระบบที่สร้างเองให้สมรรถนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบนำเข้าแต่ใช้เงินเพียงครึ่งเดียวและยังมีข้อดีเรื่องการซ่อมบำรุง เพราะไทยได้สร้างหน่วยซ่อมบำรุงภาคสนามเคลื่อนที่ ที่สามารถซ่อมระบบขีปนาวุธได้ทันทีโดยไม่ต้องส่งกลับฐานหลัก นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดระบบสื่อสารดาวเทียมแบบเข้ารหัส ที่เชื่อมโยงศูนย์บัญชาการหลักกับหน่วยยิงทั่วประเทศได้อย่างปลอดภัยทำให้สามารถสั่งการและควบคุมการยิงพร้อมกันได้หลายจุดในเวลาเดียวกัน ถือเป็นการก้าวสู่ระบบป้องกันประเทศอัจฉริยะอย่างเต็มรูปแบบ ในด้านเศรษฐกิจโครงการขีปนาวุธปี สองพันยี่สิบห้า ยังช่วยผลักดันอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในประเทศอีกด้วย วิศวกรที่ทำงานในโครงการนี้ยังมีส่วนพัฒนาเทคโนโลยีในภาคพลเรือน เช่นอุตสาหกรรมอวกาศและอิเล็กทรอนิกส์ ถือเป็นการลงทุนที่สร้างประโยชน์ทั้งด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจไปพร้อมกัน แล้วสิ่งนี้หมายความว่าอะไรต่อประเทศไทย หมายความว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ยุคที่เรามีเทคโนโลยีของตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้และไม่ต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของใครอีกต่อไป การเปิดเผยข้อมูลในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ทั่วโลกประหลาดใจเพราะประเทศไทยไม่ค่อยเปิดเผยความก้าวหน้าทางทหารมาก่อน แต่เมื่อข้อมูลสมรรถนะและราคาจริงถูกเปิดออกมาโลกก็เริ่มมองไทยในมุมใหม่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่มันคือการแสดงให้เห็นถึง ศักยภาพและความมั่นใจของประเทศ ถ้ามองให้ลึกกว่านั้นมันคือโมเดลของประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆด้วยว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีงบประมาณมหาศาลก็สามารถสร้างระบบป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพได้ ถ้ามีวิสัยทัศน์การวางแผนและความรู้ทางเทคนิคที่แข็งแรง แน่นอนว่ายังมีข้อมูลที่ยังไม่เปิดเผยอีกมาก ทั้งขีดความสามารถจริงระยะยิงที่แท้จริง หรือระบบอัจฉริยะภายในแต่เท่าที่รู้ตอนนี้ก็เพียงพอที่จะบอกได้ว่า ประเทศไทยได้พัฒนาไปไกลลกว่าที่หลายคนคิดมาก ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีทางทหาร หรือนักวิเคราะห์ด้านวิศวกรรม หรือแค่คนชอบเรื่องราวของนวัตกรรม เรื่องนี้คือสิ่งที่น่าติดตามมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของขีปนาวุธ แต่มันคือเรื่องของความสามารถของคนไทยที่สร้างเทคโนโลยีระดับโลกได้จริง และสำหรับแฟนๆของ เอส เอช Car Review ที่คุ้นเคยกับคำว่า สมรรถนะความแม่นยำและพลัง หลักการพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์หรือในระบบอาวุธเทคโนโลยีที่ดีต้องแม่นยำควบคุมได้และคุ้มค่าที่สุดและขีปนาวุธของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ก็สะท้อนแนวคิดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วอนาคตล่ะ ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ไทยอาจเปิดตัวระบบขีปนาวุธอัจฉริยะรุ่นใหม่ ที่พัฒนาเองทั้งหมดรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศอัตโนมัติ และเครือข่ายการสื่อสารดิจิทัลเต็มรูปแบบ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทยจากผู้ใช้เทคโนโลยี เป็นผู้สร้างเทคโนโลยีอย่างแท้จริง วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม เอส เอช Car Review นะครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับพลังใหม่ของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มันคือความฉลาดในการพัฒนาหรือแค่การแสดงศักยภาพทางอาวุธกันแน่ แต่ไม่ว่าจะมองยังไงสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีทางทหารอย่างแท้จริง จากความลับในห้องทดลอง สู่พลังที่จับต้องได้ในสนามรบ ขอบคุณที่รับชม เอส เอช Car Review แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพราะสมรรถนะไม่ได้อยู่แค่บนถนน แต่อยู่ในทุกนวัตกรรมที่สร้างพลังให้โลกของเรา